โอเคครับ อันนี้ คือกล้อง เอ่อ Sony CyberShot T เก้าร้อย นะครับผม T เก้าร้อย อืม อ่า สภาพปกติ ข้างนอกดูดีแต่เปิดไม่ติดนะครับ เพราะจอแตก อ่า นี่ครับ จะเห็น จะเห็นว่ามันเป็นเส้นอย่างนี้ มันจะแตกด้านในนะครับผม อ่า อันนี้ เดี๋ยวจะลองใส่แบตให้ดูนะครับผม อ่า อันนี้ เปิดฝาหน้าดู อ่า เสียงมาปกตินะครับผม แต่จอดำ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า นะครับ อาการประมาณนี้ เนี่ย มันจะมีไฟกระพริบตรง on off นะครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับ จอที่ แตกหรือเปล่านะครับผม อ่า เวลาเราเปิด เปิดหน้าเลนปุ๊บ อ่า อ่า ไฟตรงนี้จะติดใช่ไหมครับ อ่า สักพักเนี่ย มันจะกระพริบอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับที่จอแตกหรือเปล่า ทำให้ไฟตรงนี้กระพริบแล้วก็ดับไปนะครับผม อ่า โอเค ยังไงก็ วิเคราะห์อาการมาให้หน่อยนะครับผมว่า เป็นที่อะไร ขอบคุณครับ